สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง MCSG News นะคะ ใช่ไหมคะสิทธิกร
ใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ วันนี้เราก็อยู่กับคนหน้าตาดีทั้งสองนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าสงสารคนฟังเสียงตัวเองมากตอนนี้
ใช่ครับผมวันนี้เราจะมาลงดันมืดกันนะครับผมเย
อ๋อ dungeon มืดดันธาตุดันสุดท้ายของเราแล้วใน
้
Dungeon The Series นี้นะคะ
ใช่ครับผม เราจะรอช้าอะไรกันครับไปเลยไหมครับพี่บีม
ต่อไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ
อ่า
เราก็ยังเป็นบุคคล staff งบน้อยนะคะ ลงดันฟรีผ่านป้าย EMP ค่ะ
ใช่ครับผมไปกันเลย ซึ่งองค์ประกอบนะครับผมเราจะเห็นม็อบตัวใหญ่นะครับเป็นบอสนะครับผมเป็นแกะนะครับอยู่บนภูเขานะครับใช่หรือเปล่า
อันนั้นแกะเหรอ ตัวเขียวๆเดินเป็นยื่นมือมาเนี่ยนะ
อืม โอ้ไม่เล่นกระแทนเลยอุตส่าห์ไอ้บอกอีกตัวนู่น
เอาก็เอา อ๋อเด็กผู้หญิง
เออเดี๋ยวผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายแกะในม็อบของดันนี้ผมก็คือซอมบี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นตัวที่น่ารักนะครับผมสีเขียวๆน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ
น่ารัก
แต่ตีแรงมากครับ
ไม่เคยทำความผิดใดๆให้ผู้เล่นในเซิร์ฟหัวร้อนเลยนะคะ ก็แค่เนี่ย
ใช่ครับนี่ครับนี่เลยครับ
สิ่งที่กรดูสิ สิ่งที่อยู่ในซอมบี้นี่นะคะ
ดัน
คือ Dark Ore ค่ะ
ใช่ ครับ
Dark Ore นะคะ จะมีการสุ่ม drop ใน dungeon จะมีพวกเคพวกถ่านเนื้อซอมบี้ตาแมงมุมกระดูก ซึ่งถ้ามันเข้ามือซอมบี้ไปแล้วนะคะ แปลว่า
อดครับ
เราจะไม่มีทางได้คืน
ซึ่งบอกเลยนะครับว่าซอมบี้พวกนี้นะครับนิสัยดีนะครับหยิบของทุกอย่างนะครับที่เราอยากได้ครับแต่ไม่หยิบของที่เราไม่อยากได้นะครับผม พี่บีมของในดันนี้มีอะไรดอกบ้างครับผม
นี่ไง ตาซอมบี้สมองอะไรเนี่ย สมองซอมบี้
สมองพี่
เนื้อซอมบี้ กระดูก อิฐ drop แต่อะไรที่แบบเป็นพิษต่อสังคมมากมาย
ใช่เลย
อ๋อ ดันนี้เป็นดันที่แบบ สิทธิกรเราเคยมี อดีตกับดันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอ้าวพี่เป้าพี่บีมเล่าก่อน
พี่เล่าก่อนละกัน พี่เล่าก่อนละกัน คือดันเนี้ย พี่ชอบลงมาหาเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้แบบแร่ดันนี้เยอะไง แล้ววันนั้นพี่ก็มาเอ้ย
ครับ
ปกติเราจะมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop เป็นโทเค็นด้วยนะคะ ประมาณ ไม่ถึง 1% จะสุ่ม drop token แล้วพอเนี้ยพี่เดินไปเดินมาพี่ก็ลากซอมบี้มา5ตัว พี่ยิงตัวแรกเท่านั้นแหละ drop token แต่เข้ามือตัวที่2
โคตรไก่นะครับผม
มันเป็นเรื่องที่ แทบจะกรี๊ดใส่หู
อนาถนะครับ
คนที่อยู่ข้างๆ
<laughs> ซึ่งบอกเลยนะ
แล้วพี่ปอนล่ะ
ของผมก็แบบเดียวพี่บีมเลยครับโทเค็นเหมือนกันน่าอยากจะเล่าเยอะ
แต่ดันบอสใช่ไหม
ใช่ครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าในเซิร์ฟของเรานะครับผมแร่ dark นะครับ คือแร่ที่หายากที่สุดนะครับผม ซึ่งต้องลงและใช้เวลานานมาก พอได้ทีนะครับ ก็ได้ซอมบี้ได้ไปเก็บนะครับผม ไปเก็บไว้ให้เราหาใหม่นะครับ เป็นดันที่มีความประหยัดภายในตัวนะครับ ซึ่งเราลืมแนะนำมีคนนึงโหเขาเพิ่งมาทีเนเจอร์นะครับผม ผู้มาตีบอสแล้วตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะครับ เห็นพอดี ซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัวนะครับผมว่าแอบถ่ายนะครับ นะครับผม ซึ่งมันก็มีหลายชั้นนะครับผม ทุกชั้นนะครับ มีทั้งหมด 5 ชั้น ชั้นที่ 5 เป็นชั้นบอสนะครับผม ซึ่งบอสของมันนะครับ จะเป็น baby ซอมบี้นะครับ ใช่ครับ เลือดอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า buff นี่จัดเต็มครับ โอ้ มาครบทุกแบบ ถ้าใครสนใจนะครับผม อยากมา ลิ้มลองนะครับ ว่าการที่ถูกดูดโทเค็นเป็นยังไงนะครับผม ก็ มาเล่นกันได้นะครับ
เรียนเชิญดันนี้อาจจะรู้ว่าหัวร้อนยังไงอ้าวพี่เนเจอร์ขโมย Dark Ore
เรียบร้อยแล้วผมทีเนเจอร์ลงลาวาครับ อ๋อนะครับผม น้องไก่นะครับ ซึ่ง ก็ไม่น่ามีได้หรอกเนาะ รู้สึกว่าจะไปหมดแล้ว เนี่ยเชิญ
เออใช่แต่เรายังเหลืออีกดันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปกันนี่แทน
ใช่ครับดันเลยเหรอครับพี่
ดัน leveling ดันสำหรับเวล
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผมในสัปดาห์หน้านะครับ
นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะได้
MCSG Challenge ครับ
อ๋อเป็น MCSG Challenge ครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง chest key อ้อ chest key อ้อ
เย่
เย่เราจะเปิดกันทั้งหมดห้ากล่องครับผมใช่ครับมีใครบ้างครับต่อครับผมมีใครบ้าง
คนละ5 กล่องนะครับ
มีผมโฮลัวครับ
ครับผมหัวรัวเจ้าเก่ากับ
KBSG ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ ครับผมทีเนเจอร์เย่ อ่ะกฎกติกานะครับผมจะบอกว่า เราจะเปิดกล่องกันแล้วรวมมูลค่าว่าใครมีของมูลค่ามากสุด อ่ะแล้วผมจะให้ทุกคนพนันกัน โดยการโอนเงินมาให้ผม10,000 SG ครับคนละ10,000 SG ใช่ 10,000 SG ครับผม เพราะว่าผมจะเก็บไว้ แล้วก็เวลาอันนี้ก็คือเวลาเปิดกล่องเสร็จแล้วรวมมูลค่าใครได้มูลค่ามากสุดก็จะเป็นผู้ชนะแล้วครอบครองเงินไป 30,000 SG เย้
โอเคครับ
เย่เย่งงไหมมีใครงงไหมมีใครสงสัยไหม
ไม่งงครับ
อ่ะ
นะครับ
ทุกคนโอนมาครับ 10,000 SG เป็นการบอกกฎกติกาที่ไม่ได้บอกคนอื่นเทพจีจีโอนมาแล้วครับผม
ฮะ
มา ช้า ช้า ไม่ ไม่ขา
หมดตัวแล้วพี่
ดอีก 2,000
หมดตัวแล้ว
แย่เดี๋ยวพี่โอนไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร มาเราจะมาสุ่มของกันนะครับมา งั้น ไม่จะรีรอเลยครับสุ่มเลย เย้ เราจะไม่บอกครับว่าใครได้กล่องอะไรครับผมเพื่อไปลุ้นในรอบต่อไป ปึ๊บ ตึ๊บติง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  ติงอ๋อของดีมากครับโหชิ้นแรก มันอะไรจะดีขนาดนี้ ชิ้นที่สองครับ ตึ๊บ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  โหสุดยอดมากครับ มูลค่านี่
โอ้โหโคตรสุดยอดเลยทีมนี้
โอ้โห
เป็นล้าน SG โอ้
ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอนครับผมกล่องที่สามครับ ตึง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  โอ้ใช้ได้อยู่อันนี้ใช้ได้ อ๋ออันที่สี่ครับผม ปึ๊บ ยังไงยังไงครับ ผมรับรองครับผมชนะตั้งแต่ชิ้นแรกครับอ๋อกลับมาอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ ได้มา2ชิ้นแล้วผมนี่มีความรู้สึกว่าผมชนะแน่นอน ชิ้นสุดท้ายครับ มันคือ แล้วก็ปิดท้ายได้สวยครับ ของนี่มูลค่าเป็นล้านครับผม สุ่มเสร็จกันยังครับ
เสร็จแล้วครับ
มา เราจะมาบอกกันครับว่า ผมได้อะไร เปิดที่ผมก่อนนะครับ อันแรกนะครับก็คือ การ์ด1อัน ครับผมอันแรก นี่ อันที่สองครับผม
อันแรก
ของผมก่อนอันที่สองครับผมเงิน 10,000 SG ง้อรวมมูลค่าเป็น 11,000 SG ครับผม เห็นไหมครับอันที่สามผมคืออะไร มันคือแคท1ฟอง แคทนี่ราคาเท่าไหร่ครับเทพจี
5,000ครับ
อ๋อกลายเป็น 61,000 SG ชิ้นที่สามครับให้ทายของผมคืออะไร
กระจกครับ
ครับผมกระจก เป็น12,000 SG ครับ เอ้ย ไม่ใช่10,000 62,000 SG ชิ้นสุดท้ายก็คือ dirt ก็เป็น6,003 SG อ๋ออ่ะครับ ของเทพ GG มีอะไรบ้างครับ
ของผมชิ้นแรก1 bedrock ครับ
อ๋อมูลค่า 1,500 SG
ชิ้นต่อไปก็1 lapis ครับ
อ๋อ1,550 SG
ชิ้นต่อไปก็1,000 SG ครับ
ห้าเท่าไหร่นะ
สุ่มได้เงิน1,000 SG ครับ
ก็กลายเป็นหนึ่งสองหมื่นเอ้ย2,550 SG อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
แล้วก็อีก2ชิ้นดิพี่
อีกสองชิ้นอ่ะ
2ชิ้นก็มีกระจก
ก็เป็น25,000เอ้ย ไม่ใช่22,551 SG
ชิ้นสุดท้ายก็ bedrock ครับ 1,500
1,500ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ภูมิ
ฮะ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ
4,000 กว่าๆมั้ง
อืมฮึ ราคาทั้งหมดก็คือ 4,051 SG
โอเคครับ
ครับผม
ต่อไปครับของโฮรัวครับ
ของโฮรัวครับผม
อ่า ชิ้นแรกของผมครับ คือแคทครับหนึ่งฟอง
แคสหนึ่งฟอง5,000 SG
ชิ้นที่สองของผมครับ ลาปิสครับ
ลาฟีส5,050 SG ครับ
ชิ้นที่สามของผมครับ glass block ครับ
แก๊สบล็อกก็5,051 SG
ชิ้นที่สี่ครับ ก็ glass block ครับ
5,052 SG
ชิ้นสุดท้ายครับ5 diamond
เกาะห้านี่ราคาเท่าไหร่ครับ
chest ครับ
บวก5นี่ ประมาณ5,000 ครับ
5,000 เหรอครับ อ๋อโฮรัวเป็นผู้ชนะครับในมูลค่า10,052 SG ครับผมตามสัญญาครับ เดี๋ยวผมโอนเงินไปให้โฮรัวครับผม เป็นเงิน28,000
เย่
ครับผม
เย่
เดี๋ยวผมโอนให้หลังไมค์นะครับ
เย่
สำหรับคลิปวันนี้ก็ อาทิตย์นี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เย้บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์ผู้เล่นนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ มาเปโตะคนเดิมเพิ่มเติมคือมีพี่เซนครับ เย่แล้วก็คนที่เรามาสัมภาษณ์วันนี้ก็คือใครเอ่ยพี่เซนครับ
วิวนะฮะหรือวิวไม่รู้เนาะ
วิว สวัสดีครับวิว
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับวิว
ครับ ชื่อ ชื่อชื่อชื่อ
ไม่มีชื่อเหรอคะวิว
เดี๋ยว ขอใหม่ได้ไหม
มั่นใจหน่อยเร็ว
อ่า
โหล
ที่ในชีวิตจริงชื่อบอลนะครับ ครับ ก็ น้ำหนักด้วยไหม
มีแค่นี้จริงเหรอแนะนำอ่ะ บอกสถานะว่าแต่งงานหรือยังหรือมีสามีหรือยังหรือผู้ชายผู้หญิง
เออ อันนั้นไม่ต้องถามดีกว่าครับไม่มี
อ๋อไม่มีโอเคคำถามแรกเลยนะครับรู้จักเซิร์ฟนี้ได้ยังไงครับ
อ่าก็ดูมาจาก Channel EMP อ่ะดูมา เห็น
อ๋อ
กิจใหญ่พวกกิจสร้างกิจ VP กิจวิ่งพวกเนี้ยเห็นแล้วมันก็น่าสนดีครับ ก็วันหนึ่งก็เก็บตังค์ครับเก็บตังค์เติมมา50
อ๋อแปลว่าเป็นคนที่ชอบติดตามคลิปพี่โน้ตใช่ไหมครับเลยอยากเข้ามาดู อยากสัมผัสของจริงอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเป็นพวกอยากลองฮะคำถามที่สองฮะระหว่างหลีกสร้างที่ใช้ทรัพยากรกับหลีก PVP ที่ใช้เกาะอันไหนสิ้นเปลืองกว่ากันครับ
ผมว่าสร้างครับ
อ้าวทำไมล่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นสร้างล่ะ อยากรู้
ก็ มันแบบมันใช้อุปกรณ์เยอะอย่างเงี้ยครับแบบ มันจะมีดินพวกหินพวกไม้เยอะแยะ
อืม
10 กว่ากองได้ครับ
เอ๊ะแต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายเท่าเกาะหรือเปล่ามีบวกนะคิดดีๆสิ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ความคิดของผู้เล่นเนาะถูกไหมทุกคนใช่ไหม
ความคิดแตกต่าง
ใช่ทุกคนความคิดแตกต่างกันคำถามต่อไปครับคำถามที่สาม ถ้าให้เลือกกางเกงในสีขาวกับสีชมพูจะเลือกสีไหนครับขอเหตุผลด้วย
เป็นไม่ได้สีชมพูดีกว่าครับ
อ่ะทำไมล่ะ
สีขาวโดนน้ำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวทำไมส่วนตัวจัง ส่วนตัวสุดๆอ่ะ
นึกสภาพสีขาวโดนน้ำเลยครับ
ไม่นึกหยุดหยุดเลิก แย่มากชวนคิดเรื่อง18บวกคำถามที่สี่นะ
โอเคครับโอเคครับ
ถ้าคิดว่าเลือกเจลคนในเซิร์ฟได้อยากเจลใครเอ่ย อยากรู้เหตุผลเหมือนกัน
ชนะก่อนครับ
ทำไมล่ะ
แต่ มันพูดไม่ได้ครับมัน อยู่ในปากมันพูดไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพูดออกมาเลยเขาไม่รู้หรอกเนี่ยรู้กันสองคนกับตากล้องอีกคนนึงเนาะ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 
เขาไม่อยู่ใช่ไหมครับเขาไม่อยู่เลย
เขาไม่อยู่ครับพูดได้พูดได้
ไม่พูดดีกว่ามันอยู่ในปาก
แย่มาก แล้วก็คิดยังไงกับอุ้มบุญครับ
เท่เท่ดีครับเท่ดี
เขาเป็นใครครับอันนี้รู้ไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่
แล้วบอกเขาเท่โธ่โคตรหลอกลวงนะเนี่ยหลอกลวงฮะ โอเคครับแล้วก็ขอฝากอะไรถึงคนในเซิร์ฟหรือผู้ที่สนใจเข้ามาเล่นด้วยครับ
ก็เป็นไม่ได้ก็ ถ้าอยากเข้ามาจริงๆนะ เก็บตังค์ กินขนม10 บาทอย่างเงี้ยพอ ครับ
อ๋อเป็นสายประหยัดว่างั้น
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบแล้วนะครับที่มาสัมภาษณ์วิวนะฮะคนที่ชวนคุยได้ทุกเรื่องนะฮะใจดีนะฮะคุยกับใครก็ได้นะฮะแต่คุยเรื่องกางเกงในไม่ได้ฮะน่าเกลียด
ได้เลย
สัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกับใครหรือมาพูดคุยกับใครติดตามชมได้เลยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิทธิกรสิทธิกร
ครับผมมีอะไรครับพี่บีม
ปลาอะไรพี่โน้ตไม่ชอบ
อืปลาอะไรเหรอครับ
ปลาแซลมอนเพราะไปแซวแฟนพี่โน้ตมันไม่ดีนะ ปีโป้ปีโป้
จ๋า
ปีโป้รู้ไหมเดี๋ยวนี้เรือเขาอะชอบทำตัวบนต้นไม้รู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เรือใบสังเคราะห์แสงได้
Okay.